เล่าเรื่องเด่น คุยเรื่องดัง ฟังกันได้ทุกวัน Big Talk Big Story
สวัสดีครับ สวัสดีแฟนเพจของ PostToday นะครับ นี่คือรายการข่าวนะครับที่เจอกันทุกเย็นจันทร์ถึงศุกร์นะครับ Big Talk Big Story โดยพวกเรานะครับ ทีมข่าวของ PostToday นั่นเองนะฮะวันนี้ผมอยู่กับคุณวิษณุนุ่นทองนะฮะปกติไม่เห็นหน้าวันจันทร์นะฮะแต่ว่าวันนี้วันจันทร์ต้องมา เพราะว่ามีเรื่องที่ สำคัญหลายเรื่อง โดยเฉพาะเรื่องโควิด มาชวนวิษณุมาวันนี้เนี่ยไม่คุยเรื่องการเมืองแล้วนะครับพักไว้สักวันหนึ่งนะ
แต่ ครับ เอาหน่อยมันรายงานนิดหนึ่งก็ได้คือจริงๆแล้ววันนี้เนี่ยประเด็นสำคัญที่เรามาพูดกันนะครับก็คือเป็นเรื่องของโควิดเพราะว่าเราก็ไม่ได้พูดกล่าวถึงกันมานานพอสมควร
ครับ
แต่ว่าตอนนี้โควิดก็มีประเด็นสำคัญอย่างต่อเนื่องนะโดยเฉพาะผู้ติดเชื้อก็ดีเนี่ยนะครับ
ใช่ ไม่ได้หยุดลงเลยนะไม่ไม่ได้น้อยด้วย
ไม่ได้หยุดลง คือก็ยังอยู่นะครับยังเป็นอยู่นะครับแต่ว่าในช่วงที่ผ่านมาการเมืองค่อนข้างจะแรง
ครับ ครับ
ฉะนั้นเราการเมืองเราเลยพักเอาไว้ก่อนเพราะว่า
อืม
มาติดตามเรื่องสถานการณ์การโควิดกันบ้างนะครับสถานการณ์ล่าสุดเป็นยังไงคุณโควิดนะ
ครับ มันก็ถือว่าล่าสุดไหม เพราะว่าอย่างตัวเลขเนี่ยเราก็รู้กันแล้วแหละตั้งแต่เช้านะครับสบคก็รายงานว่าผู้ติดเชื้อใหม่
ครับ ครับ
เฉพาะวันนี้นะครับ เจ็ดสิบแปด รายด้วยกันนะครับ
ครับ
เจ็ดสิบแปด รายเนี่ยก็มีทั้ง เจอจากผู้ที่ติดเชื้อจากการเฝ้าระวังจากการค้นหาเชิงรุกนะฮะสรุปแล้วเนี่ยจำนวนยอดผู้ติดเชื้อสะสม
ครับ
ล่าสุดขณะนี้อยู่ที่ สองหมื่นเจ็ดพันห้า รายนะครับ ก็แบ่งเป็นผู้ติดเชื้อภายในประเทศเนี่ย เก้าพันห้าสิบ ราย แล้วก็ พบจากการตรวจคัดกรองเชิงรุกเนี่ย หนึ่งหมื่นห้าพันยี่สิบสี่ ราย
ครับ
ส่วนผู้ที่เดินทางมาจากต่างประเทศแล้วก็ตรวจพบว่ามีการติดเชื้อโควิดเนี่ยจำนวน สองพันเก้าร้อยสามสิบเอ็ด รายด้วยกัน ยอดรักษาหายก็น่าสนใจนะครับ ตัวเลขอยู่ที่ สองหมื่นหกพั หนึ่งร้อยยี่สิบสาม รายนะครับแล้วก็เสียชีวิตวันนี้ก็ที่สบคประกาศออกมาเสียชีวิตเพิ่มอีกหนึ่งรายนะครับรวมยอดทั้งหมดสะสมของผู้ที่เสียชีวิตจากการติดเชื้อโควิดตั้งแต่รอบแรกจนกระทั่งระลอกใหม่นี้นะฮะ
ครับ ครับ
อยู่ที่แปดสิบเจ็ดรายด้วยกัน
อืม
นะครับ
นะครับ
ทีเนี้ยที่เราต้องมาคุยเรื่องโควิดกันอีกวันหนึ่งในวันนี้ก็เพราะว่ามันมีการติดเชื้อใหม่ที่เขาบอกว่าเป็นการระบาดระลอกใหม่นี่แหละฮะ
ครับ
อยู่ที่ย่านบางแค
คือนอกจากเชื้อเยอะแล้วนะตอนนี้ที่ย่านบางแคเนี่ยแล้วก็ยังมีพรุ่งนี้ก็จะมีการฉีดวัคซีนนะ
นะฮะ ครับ ครับ
เซเนกานะครับของ นายกรัฐมนตรีฉะนั้นเราจึง
เอสตราเซเนกาใช่ไหม
เอตราเซเนกานะครับซึ่งเราต้องมา
ครับ
พูดกันถึงสักนิดหนึ่งแล้วกันนะครับ
ครับ
สำหรับที่บางแคนะณเวลานี้ก็แน่นอนว่ากลายเป็น
น่า ครับ
เหมือนกับว่าเป็นจุดศูนย์กลางในขณะนี้เท่าที่ดูเนี่ยนะในกรุงเทพมหานคร
ใช่ว่าเขาบอกว่าถือเป็นกลุ่มก้อนขนาดใหญ่
ครับ
เพราะว่าเท่าตัวเลขที่สบคแถลงออกมาจากการติดเชื้อที่ย่านบางแคในหกตลาดนี่นะฮะ
ครับ
ตัวเลขคนติดเชื้ออยู่ที่หนึ่งร้อยเจ็ดรายแล้วนะขณะนี้
อืม
นะครับก็ถือว่าจำนวนเยอะนะฮะหกอ่าหกตลาดที่ว่าเนี่ยนะครับก็มีอ่าตลาดสิริเศรษฐนนท์นะครับหรือตลาดแสงฟ้าเก่านะฮะ
ก็เยอะนะครับ ครับ
ตลาดศูนย์การค้าบางแค ตลาดกิตติตลาดพาสมตลาดบางแคใหม่เอ้ยตลาดใหม่บางแคนะครับแล้วก็ตลาดวันเดอร์นะครับไอ้นี่ก็คือหกตลาดที่มีการติดเชื้อแล้วก็กระจายไปเนี่ย
ครับ หลายจังหวัดนะ
พบ สี่จังหวัดด้วยกัน
ครับ
พบว่าที่มีการกระจายเชื้อจากคลัสเตอร์ที่บางแคนี่นะ
ครับ
สี่จังหวัดก็คือสุพรรณบุรี
ครับ
นครปฐมสมุทรสาครและก็จังหวัดเพชรบุรี
โดยเฉพาะในพื้นที่กรุงเทพนะที่เขตบางแคเนี่ยอันนี้ก็จะสุ่มตรวจแล้วล่ะคุณสมชายเพราะว่าถ้า
นะฮะ ครับ ครับ
ไม่สุ่มตรวจเนี่ยมันก็อาจจะลุกลามไปอีกพอสมควร
อืม
ฉะนั้นเนี่ยทางผู้ว่าก็เลยต้อง ปิดสี่ตลาดนะ
ครับ
เพื่อระดมคนในพื้นที่ที่ไปตลาดดังกล่าวเนี่ยมาตรวจนะครับ
ครับ
ก็ ตรวจไปจนถึงวันที่ ยี่สิบหก มีนาคมนี้นะไม่เสียค่าใช้จ่ายนะ
ครับ อืม
ที่สวนสาธารณะข้างเดอะมอลล์บางแคสำหรับประชาชนที่มีประวัติไปเข้าพื้นที่ตลาดตั้งแต่วันที่ ยี่สิบ กุมภาพันธ์ถึง สิบสาม มีนาคม
ครับ
สามารถเข้ารับบัตรคิวได้ตั้งแต่เวลา ศูนย์เจ็ดจุดสามศูนย์ น
อืม
นะครับโดยจะกำหนดช่วงเวลาการรับฉีดวัคซีนตามหมายเลขบัตรมัดเลขคิว
หกแห่งนะ
หกแห่งตลาดเนี่ยใครที่เคยไปนะ
หกแห่ง ครับ
ไปยืนยันไปลงทะเบียนนะครับนะครับเริ่มตั้งแต่ เจ็ดโมงครึ่ง
อืม
นะนี่ก็ต้อง ยังมีความสำคัญอยู่นะสำหรับ
ก็หมายถึงว่าตั้งแต่วันนี้จนกระทั่งถึงวันที่ยี่สิบหกเขาจะขยายเวลาที่ตรวจให้กับประชาชนฟรี
ครับ ครับ
นะครับก็อย่างที่คุณวิษณุบอกก็คือไปรับบัตรคิวกันแต่เช้านะฮะแล้วก็ไปตรวจ
อ่ะ
เหตุที่ต้องขยายนี่ก็เพราะว่าทางผู้ว่าบอกว่า มีการคลัสเตอร์นี้เป็นคลัสเตอร์ใหญ่มีคนไปที่ตลาดเยอะและอาจจะต้องคือถ้าไม่ถ้าไม่ตรวจคัดกรองเชิงรุกอย่างเงี้ยอาจจะไม่รู้ไง
ครับ
ดังนั้นก็ประกาศให้ประชาชนรับทราบว่าใครที่ไปตลาดนะครับหกแห่งของย่านบางแคนี้ให้มารับบัตรคิวและก็เข้าตรวจหาเชื้อได้
ครับ อ่ะอันนี้ที่
นะครับ
อันนี้คือการแพร่ระบาดก็ยังคงเป็นไปต่อเนื่องนะซึ่งต้องระมัดระวังป้องกันกันอย่างเดิมนะครับแต่ทีนี้เนี่ยเอาละเมื่อโควิดก็ยังแพร่
ครับ ครับ
ระบาดกันอยู่นะครับ
ครับ
ในส่วนมาตรการการป้องกันการหาวัคซีนมานะครับ
ครับ
ซึ่งก็ตอนนี้ก็ เริ่มฉีดกันไปแล้วนะครับ
ครับ
การเริ่มฉีดเนี่ยของเราเนี่ยนะครับก็ เริ่มไป ตั้งแต่ เมื่อต้นเดือนที่ผ่านมานะตอนนี้เนี่ย ฉีดไปแล้วเนี่ยนะครับทั้งหมดเนี่ย เอ่อเนี่ยนะครับขอดูตัวเลขนิดนึง ฉีดไปแล้วเนี่ย สี่จุดหก หมื่นรายนะ
ทั่วประเทศนะ
ทั่วประเทศนะครับ
ครับ
คือฉีดไปตั้งแต่ วันที่ยี่สิบแปดกุมภาพันธ์ถึงวันที่สิบสี่นะ
ครับ
ผู้ได้ รับฉีดวัคซีนแล้วเนี่ย สี่หมื่นหกพันห้าร้อยเก้าสิบแปด ราย ไม่มีผู้มีอาการรุนแรงนะตอนนี้ถึงแม้ว่ามีมีผลข้างเคียงบ้างนะแต่ว่า
ครับ
ถือว่ายังไม่มีใครรุนแรงนะครับ
ที่เจอก็มีเพียงคุณหมอที่จังหวัดสมุทรสาครก็เป็นผื่นขึ้นตามตัวก็แต่ว่ากรณีแบบนั้นเคสนั้นก็ถือว่าไม่รุนแรงนะฮะ
ครับ อืมครับ คือล็อตแรกเนี่ยที่ที่มีการฉีดไปเนี่ยมีมีหลายจังหวัดนะครับที่มีเชียงใหม่ตากสมุทรสาครราชบุรีชลบุรีภูเก็ตสุราษฎร์ธานีฉีดไปครบแล้วครบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้ว
ครับ
ส่วนจังหวัดนนทบุรีฉีดไป เก้าสิบหกจุดแปดเปอร์เซ็นต์ คือเขาฉีดกลุ่มเสี่ยงก่อนนะหมายถึงว่า
ครับ
เป็นบุคลากรทางการแพทย์ สาธารณสุขรวมอสม เจ้าหน้าที่อื่นๆที่มีโอกาสสัมผัสผู้ป่วยอะไรทำนองนี้นะครับก็ฉีดไปประชาชนในพื้นที่เสี่ยงเนี่ยก็ฉีดไป ห้าพัน กว่ารายนะครับ อันนี้ก็มี การเฝ้าดูอาการนะ
ครับ
ไม่พึงผู้ประสงค์ประสงค์เนี่ยมีอาการต่างๆเนี่ยปรากฏว่า มันมีอยู่บ้างประมาณ สี่พัน กว่ารายแต่ว่าอาการก็ไม่รุนแรงอย่างเช่นปวดเมื่อย สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ คลื่นไส้ สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ปวดศีรษะ สิบสองเปอร์เซ็นต์ อักเสบที่ฉีด สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์
อืม
เหนื่อย เก้าเปอร์เซ็นต์ อาเจียน เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ไข้ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ท้องเสีย หกเปอร์เซ็นต์
ครับ
ผื่น ห้าเปอร์เซ็นต์ กล้ามเนื้ออ่อนแรง สามเปอร์เซ็นต์ และอื่นๆ ห้าเปอร์เซ็นต์ อันนี้เขาฉีดวัคซีนซีโนแวค
ของซิโนแวค
อ่าของจีน
ครับไม่ใช่เอสตราเซเนกา
อ่าเอสตราเซเนกาเนี่ยเป็นเป็นเป็นโครงการอ่าร่วมกันระหว่างอ่า ดับเบิลยู ที โอ นะครับ WHO นะฮะโทษนะอ่า
ครับ องค์การอนามัยโลก
อ่าก็อนามัยโลกนะครับ
ครับ
ซึ่งอันเนี้ย อ่า ดับเบิลยู เอช โอ ไม่ใช่ ที โอ นะ <laughs> ผมเนี่ยพูดผิดไป
อ่าดับเบิลยู เอชโอ
ทีนี้เนี่ยตรงนี้นะครับ ไทยก็แน่นอนว่า ก็สั่งเข้ามาแล้วจำนวนหนึ่งนะครับ
ครับ
ซึ่งวันนี้ ก็จะพรุ่งนี้ก็จะมีการฉีดนายกรัฐมนตรีจะเป็นประเดิม
คือ คือก่อนหน้านี้เนี่ยก็มีการคุยกันในหมู่ประชาชนเขาก็กังวลนะเพราะว่าเขามองว่าขนาดผู้นำรัฐบาลนายกรัฐมนตรีครั้งนั้นจะฉีดแล้วก็เลื่อนใช่ไหม
ครับ ครับ เมื่อวันที่สิบสองมีนาคือ
อ่าพอเลื่อนปุ๊บเนี่ยเขาก็มีการถกเถียงกันว่าเอ๊ะขนาดผู้นำประเทศยังยังไม่กล้าฉีดเนี่ยแล้วพวกเขาจะฉีดทำไมอันนี้มีการพูดถึงจริงๆนะฮะในต่างจังหวัดนะครับแต่ หลังจากมีการพูดกันเยอะๆแล้วเนี่ยอาจจะเข้าเข้าเข้าถึงหูนายกหรือเปล่าไม่รู้นะ
คือตอนตอน ไม่ตอนนั้นเนี่ยมันอย่างนี้คือเซเนกาเนี่ยมีหลายประเทศไปฉีดและมีผลข้างเคียงนะมีคน
ของเอสตราเซเนกาใช่ไหม
อ่าแล้วมีผลทำให้คนมีเสียชีวิตบ้างอะไรบ้างประเทศยุโรปบางประเทศก็อาจจะยกเลิกการฉีดไป
ครับ ครับ
นะครับก็เลยทำให้ ทางนายกรัฐมนตรีและครม.
ครับ
ซึ่งประกาศตอนนั้นเนี่ยจะฉีดเมื่อวันที่สิบสองที่ผ่านมาเนี่ย
ครับ
ก็ เลื่อนการฉีดออกไป
เรื่องการฉีด
อ่าแล้วมีข่าวว่าเซเนกาเนี่ยไอตราเซเนกาเนี่ยนะครับ มีผลข้างเคียงนะเกี่ยวกับเรื่อง
ภาวะลิ่มเลือดอุดตัน
ภาวะอ่าทำให้มีการเสียชีวิตเกิดขึ้นอะไรต่างๆก็โอ้มารุมมาตุ้มนะนะ
นะ ใช่ ก็มีข่าวมาว่าประเทศยุโรปหลายประเทศระงับการฉีดไงใช่ไหม
กลัวกันใหญ่เลยนะ อ่า ก็กลัวกันยกใหญ่เลยนะ
กลัวสินะครับ
อ่ะละ
แม้แต่แม้แต่บิ๊กป้อมไงหลังจากที่เลื่อนไปนักข่าวก็ไปถามถามบิ๊กป้อมว่าท่านจะฉีดไหมตอนนั้นท่านเหมือนกับพูดเล่นๆที่ออกมาเฉลยคราวหลังว่าถ้าผมช็อกขึ้นมาจะทำยังไงใช่ไหมพอพูดประเด็นนี้ขึ้นมาปุ๊บโอ้โหคนก็ยิ่ง
ฮะ วัน ยิ่งตกใจสิ
กังวลเนี่ยยิ่งตกใจ
แล้วคนมีอายุมากๆเนี่ยนะครับเพราะเซเนกาเนี่ยก็จะฉีดอายุตั้งแต่กลุ่มเสี่ยงก่อนนะฮะหกสิบปีขึ้นไป
ครับ หกสิบปีขึ้นนะฮะ
อ่า ก็เลยไม่กล้าฉีด
ครับ
ทีนี้เนี่ยเอาว่าวันนี้มีความชัดเจนจาก ทางบริษัทที่ผลิตแล้วนะฮะ
ครับ
เอสตราเซเนกาเนี่ยเขาแถลงว่ายังไงคุณสมชาย
อ่า วันนี้เขาเป็นออกแถลงการเลยนะครับในนามบริษัทเลยเขาบอกว่านะครับวัคซีนของเอสตราเซเนกานะครับที่ยืนยันว่าอ่าเป็นวัคซีนที่ป้องกันโควิดนะครับมีความปลอดภัยสามารถอ้างอิงได้จากข้อพิสูจน์ทางวิทยาศาสตร์นะครับแล้วก็ยืนยันว่าวัคซีนของเอสตราเซเนกาเนี่ยให้ความสำคัญกับความปลอดภัยของผู้ป่วยเป็นอันดับแรกโดยบริษัทจะยังคงตรวจสอบและติดตามด้านความปลอดภัยอย่างต่อเนื่องแล้วเขาก็อ้างอิงผลการศึกษาและการทดลองนะครับซึ่งจากการศึกษาทบทวนอย่างละเอียดเกี่ยวกับข้อมูลความปลอดภัยของเอสตราเซเนกาแล้วเนี่ย ประชาชนที่ได้รับการฉีดมากกว่า สิบเจ็ด ล้านคนในสหภาพยุโรปและก็สหราชอาณาจักรไม่พบว่ามีหลักฐานใดชี้ให้เห็น ถึงอันตรายเสี่ยงที่เพิ่มขึ้นจากภาวะลิ่มเลือดอุดตัน
อืม
นะอุดกั้นในปอดนะครับแล้วก็ภาวะ เลือดอุดตันในหลอดเลือดดำ
ครับ
นะครับ หลอดเลือดดำส่วนลึกนะครับหรือภาวะเกล็ดเลือดต่ำ ในกลุ่มอายุเพศรุ่นการผลิตหรือ ไม่ว่าจะในประเทศใดก็ตามนะครับแล้วก็บอกว่าจากข้อมูลเมื่อวันที่แปดถึง วันที่แปดมีนานี้นะครับได้รับรายงานถึงอาการที่เกี่ยวข้องกับภาวะลิ่มเลือดอุดตันในหลอดเลือดดำส่วนลึกเนี่ยในผู้ที่ได้รับการฉีดวัคซีนในสหภาพยุโรปแล้วก็ ในสหราชอาณาจักร สิบห้า ราย และก็รายงานที่เกี่ยวข้องกับภาวะลิ่มเลือดอุดตัน
ครับ
อุดกั้นในปอดอีก ยี่สิบสอง ราย เมื่อเทียบกับจำนวนประชากรแล้วเขาบอกว่า อัตราเกิดอาการไม่พึงประสงค์ที่ได้รับเนี่ยหลังการฉีดวัคซีนนั้นถือว่าเป็นตัวเลขที่ต่ำกว่าอัตราที่พบในภาวะปกติของกลุ่มประชากรทั่วไป
อืมครับ
นะครับ นี่ก็เหมือนกับเป็นรายงานที่เขาเอามาแย้งเอามายันว่า
ครับ
ฉีดแล้วไม่มีปัญหาทางด้านนี้ถ้าเปรียบเทียบกับบุคคลทั่วไปที่ไม่ได้ฉีดแล้วก็เกิดโรคนี้
นอกจากนี้นะทางบริษัทเองก็ยังยืนยันในด้านคุณภาพนะบอกว่า
นะครับ อืม
ไม่มีเหตุการณ์ใดที่ได้รับการยืนยัน ว่าเกี่ยวข้องกับวัคซีนที่ใช้ในสหภาพยุโรปและในประเทศอื่นๆทั่วโลกนะครับ อย่างไรก็ตามการทดลองเพิ่มเติมยังคงดำเนินการอยู่อย่างต่อเนื่องนะโดยเอสตราเซเนกาและก็องค์กรอิสระด้านสุขภาพของยุโรปนั้นก็ยังไม่พบว่ามีข้อบ่งชี้ของอาการไม่พึงประสงค์ใดๆเพิ่มเติมเลยทั้งนี้ระหว่างการฉีด ผลิตวัคซีนเนี่ยเอสตราเซเนกาในรวมถึงพันธมิตรและห้องทดลองอิสระอีกกว่า ยี่สิบ แห่งได้ทำการทดลองด้านคุณภาพมาแล้วกว่า หกสิบ ครั้งในการทดลองแต่ละครั้งจะต้องผ่านเกณฑ์การพิจารณาที่เคร่งครัดและเข้มงวดซึ่งข้อมูลต่างๆที่ได้รับ จะทำการส่งไปยังหน่วยงานที่กำกับดูแลด้านความปลอดภัยของประเทศต่างๆที่เกี่ยวข้องนะครับ เพื่อใช้ประกอบในการพิจารณาก่อนที่วัคซีนแต่ละรุ่นจะผลิตและได้รับการอนุมัติให้ใช้ในประเทศนั้นๆนี่ครับก็คือเขายืนยัน ว่าไม่มีเหตุการณ์ไม่ไม่มีอาการพึงประสงค์อันพึงประสงค์นะครับ
ครับ นี่เป็นบริษัทที่เขาผลิตวัคซีนโควิดตัวนี้นะ
ครับเรื่องนี้ก็แน่นอนแล้วครับพอทางบริษัทเขายืนยันรายงานเขายืนยันมีการ confirm มาหลายที่
ครับ
บิ๊กตู่นะครม
อืม ครับ
ก็ตัดสินใจว่ายังไงพรุ่งนี้ต้อง
เอาละ
ฉีดละได้ฤกษ์ฉีดละ
ฉีดฉีดชัวร์ๆนะเพราะว่าครั้งก่อนจำได้ว่าก็ได้เลิกฉีดเหมือนกันนัดกันอย่างดิบอย่างดีนักข่าวไปรอเกอร์ด้วยนะ
คุณ คือผมไม่รู้ว่าฉีด จริงๆหรือไม่ฉีดจริงๆแต่ว่ามีการยืนยันชัดเจนนะคุณอนุทินชาญวีรกุลนะ
ครับ
เอาละรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขแล้วก็เป็นรองนายกรัฐมนตรี
ครับ
นะก็ได้แถลงชัดเจนนะว่า ขณะนี้เนี่ยไอ้วัคซีนเซเนกาเนี่ยนะครับแอสตราเซเนกาเนี่ยจำนวน หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเจ็ดพันสาม ร้อย โดสเนี่ย ก็จะฉีด ให้กับกลุ่มผู้เสี่ยงนะครับเป้าหมายอายุเกินหกสิบปี นะครับและจะได้รับจำนวนมากอีกครั้งหนึ่งในเดือนมิถุนายนนี้นะจะเพิ่มมาอีก แปดแสน โดสนะครับแล้วก็ นายกเนี่ย นะครับก็จะทำการฉีดอย่างแน่นอนนะครับ
ในวันพรุ่งนี้
ซึ่งในวันพรุ่งนี้ก็ได้เตรียมวัคซีนมา ทั้งจาก มาฉีดให้นายกรัฐมนตรีและคณะรัฐมนตรีที่สมัครใจนะครับตามแปดขั้นตอนของกระทรวงสาธารณสุข คือเขาจะฉีดกันที่ตึกสันติไมตรีทำเนียบรัฐบาลนะ
ที่ทำเนียบรัฐบาล ไม่ใช่ฉีดที่ สถาบันบำราศนราดูรเหมือนกับที่นัดกันก่อนนะพรุ่งนี้จัดที่ทำเนียบแล้วเขามีการถ่ายทอดสดไหม
อ่า ไม่ใช่ครับไม่ใช่ ก็มีการถ่ายทอดสดนะครับก็มีการถ่ายทอดสดนะครับก็มีการไลฟ์ สดผ่านทางเพจไทยคู่ฟ้า
นะฮะไม่ใช่ให้นักข่าวเข้าไปสังเกตการได้ไหมถ้าเป็นอย่างนี้คงเข้าไม่ได้นะ
นะครับ คือคืออย่างนี้ คืออย่างนี้อ่าเขาบอกว่าตอนลงเข็มเนี่ยนะซึ่งในในคุณหมอยงเนี่ยนะครับจะเป็นคนฉีดให้นายก
ครับ นายแพทย์ยง
อ่า เขาก็จะฉีดแต่ว่า ในระหว่างฉีดเนี่ย จะไม่ให้จับสีหน้านายกเลย
อ๋อหมายถึงว่าก็ไม่เขาเขาก็ไม่ให้นักข่าวเข้าสิอย่างนั้นนะ
อ่าก็ไม่ให้เข้า
ครับ
อ่ามันเข้าไปได้ยังไงล่ะ
ที่อาจจะคับแคบนะ
อ่าหนึ่งที่ครับแคบระหว่างการฉีดนี่เขาไม่ให้เข้าอยู่แล้วนะครับ
ครับ
คือพรุ่งนี้จะฉีดกันเวลา แปดโมงสามสิบ นะครับ แปดโมงครึ่งนะครับ เอ่อ เอ่อตอนตอนที่ลงเข็มเนี่ยเขาบอกว่าไม่ให้สื่อมวลชน ข้อสังเกตการแต่จะมีการไลฟ์สดทางเพจไทยคู่ฟ้า
ครับ
นะครับ
ใครถ้าถ้าอยากจะดูก็ติดตามได้ทางเพจตึกไทยคู่ฟ้า
แต่ว่าหลังจากรับวัคซีนแล้วเนี่ยนายกจะพูดถึงภาพรวมและการขับเคลื่อน แผนยุทธศาสตร์การกลับคืนสู่ภาวะปกติของประเทศด้วยนะ
อืม
และก็คุณอนุทินจะพูดถึงแผนบริหารจัดการภาพรวมนะครับของวัคซีนนะครับอันนี้คือในส่วนของการเตรียมการในวันพรุ่งนี้
ครับ
สำหรับรัฐมนตรี
ที่ฉีดใช่ไหมฮะ
ที่ฉีดเนี่ยจะ
มีรายชื่อออกมาแล้วที่ไม่กลัวนะที่ไม่กลัวเข็มอ่ะ
มีมี <laughs> อย่าพูดว่าไม่กลัว คือบางคนก็กลัวแต่ต้องฉีด
<laughs> ครับโอ้เพราะผู้นำฉีดไงใช่ไหม
คือมันพูดยากนะ คือ คือคือคือบางนี้การฉีดเนี่ย หนึ่งสร้างความมั่นใจนั่นชัดเจนละนายกรัฐมนตรี
ครับ ให้ประชาชนทั้งประเทศ
ครับ
อ่า
อีกส่วนหนึ่งคือ ฉีดไว้ก่อนป้องกันก็คือกลัวอ่ะอันนี้บางส่วนนะ
ป้องกันตัวเอง ครับ
ก็ก็คือกลัวเหมือนกันเดี๋ยวไปติดไปนู่นไปนี่ไปออกงานอะไรเยอะๆ
อ่าเจอคนเยอะ
อ่ะ
ครับไม่รู้ว่ามีใครมีความเสี่ยงบ้าง
ก็ อ่ะ
ก็เลยฉีดไว้ก่อน
ก็เลยฉีดไว้ก่อนอันนี้ก็มีแต่ว่า
ครับ
บางคนก็ไม่กล้าตัดสินใจก็ยังไม่ฉีดบางคนก็อายุมากแล้วมีโรคประจำตัวก็ไม่ฉีด
ครับ มีรายชื่อออกมาไหมใครฉีดไม่ฉีด
มีฮะ มีทั้งหมดสิบเก้าคนนะรัฐมนตรีที่จะฉีดในวันพรุ่งนี้นะครับ
ที่จะฉีดพร้อมกับอ่า
นายกรัฐมนตรี
อ่าครับ
ก็มีคุณดอนปรมัตถ์วินัย
รัฐมนตรีต่างประเทศ
นะคุณจุรินทร์ลักษณวิศิษฏ์อันนี้ฉีดนะ
รองนายกและก็รัฐมนตรีพาณิชย์
คุณอนุชานาคาศัยอันนี้ฉีด
รัฐมนตรีประจำสำนักนายกนะฮะ
คุณอนุพงษ์เผ่าจินดา
รัฐมนตรีมหาดไทย
คุณอาคมเติมพิทยาไพศิษฐ์
อ่าคนนี้
ก็รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง
อ่าการคลังนะฮะ
คุณสุสมศักดิ์เทพสุทิน
อ่ายุติธรรมนะครับคนนี้
คุณพิพัฒน์รัชกิจประการรัฐมนตรีท่องเที่ยว
รัฐมนตรีท่องเที่ยวและกีฬา
คุณศักดิ์สยามชิดชอบ
ว่าการคมนาคม
คุณสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจ
อ่าคนนี้ว่าการอุตสาหกรรม
<laughs> หรือผมนึกว่าคุณจะจำผิดนึกว่าพลังงาน
ครับ <laughs> ก็จะบอกอยู่เหมือนกัน
<laughs> คุณวราวุฒิศิลปะอาชานะครับ
คนนี้รัฐมนตรีทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม
นี่รัฐมนตรีอันนี้อายุยังไม่มากนะ
ครับอายุยังน้อยๆอยู่
แต่ต้องฉีด
อ่าครับเพราะในเพราะใน
สร้างความมั่นใจสร้างความมั่นใจ
อ่าครับ
ผมไม่ไม่บอกว่านะว่าเขากลัวไม่กลัวนะแต่ว่าสร้างความมั่นใจ
อ่าอ่าสร้างความมั่นใจ
คุณสุชาติชมกลิ่น
อ่าวันนี้รัฐมนตรีว่าการแรงงาน
วีรศักดิ์หวังสุภกิจโกศลรัฐมนตรีช่วย
อ่าคนนี้ช่วยช่วยพาณิชย์นะฮะ
ช่วยพาณิชย์คุณสันติพร้อมพัฒน์รัฐมนตรีช่วยคลังอันนี้ก็อายุมากอยู่เหมือนกันหกสิบขึ้นแล้ว
อ่าช่วยคลัง ครับ
คุณมนัญญาไทยเศรษฐ์นะครับรัฐมนตรีช่วยเกษตร
คนนี้ว่าช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์
ครับ คุณนิพนธ์บุญญามณีรัฐมนตรีช่วยมหาดไทย
ครับ
คุณทรงศักดิ์ทองศรีรัฐมนตรีช่วยมหาดไทยพลเอกชัยชาญช่างมงคลรมชกลาโหมนะครับคุณอธิรัตน์รัตนเศรษฐ์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวง
ครับ คมนาคม
คมนาคมนี่ครับ
ครับ
อันนี้คือกลุ่มที่ฉีด
คนที่ ที่มีชื่อว่าฉีดแน่ๆพรุ่งนี้
สิบเก้าคน
ครับ
นะ ไอ้ที่บอกว่าไม่ฉีดเนี่ยเนื่องจากอายุมากแล้วและมีปัญหาสุขภาพหกคน
ให้ ให้ผมให้ผมทายต้องมีอ่ารัฐมนตรีธรรมนัสด้วยนะมีไหม
ใคร ยัง
ฮะ
ยังเขายังไม่ยังไม่ยังไม่ได้ตอบก็ไปตรวจงานอยู่
อ๋อ อ๋ออ๋อครับครับครับไม่มีชื่อนะ
ยังไม่มีคือเขาเขาให้ทุกคนทำเรื่องส่งเข้าไปว่าใครอยากฉีดหรือไม่ฉีดยังไงอ่าแต่หกคนเนี่ยไม่ฉีดแล้วเนี่ยอายคุณทายไม่ฉีด
ใครอยากฉีดแสดงความจำนง ต้องเอาใครอายุมากๆอะฮะ
เอ้า
อ่ะบิ๊กป้อมแล้วกันนะ
<laughs> บิ๊กป้อมนี่แน่นอนอยู่แล้วเพราะว่าก็กลัวช็อก แล้วจะช็อกจะทำยังไง
เขาพูดเล่นนี่ครั้งนั้นที่เขาบอกเขาพูดเล่น
มันมันไม่เล่นนะมันก็กลัวจริงๆอ่ะ
แต่ท่านถือว่าอายุมาก
อ่าใช่
อ่ะคุณหญิงกัลยา เพราะท่านอายุมาก
ครับก็จริงมันจริงๆวัคซีนก็สำหรับท่านคนมีอายุมากนะ
ครับของเอสตราเซเนกาเนี่ยฉีดตั้งแต่อายุห้าหกสิบปีขึ้นไปไง
หกสิบขึ้นไปอ่าก็มีคุณวิษณุเครืองามนะครับรองนายกรัฐมนตรีก็อาจจะมีปัญหาเรื่องส่วนตัวนะโรคโรคโรคส่วนตัวเขาแหละหมายถึงว่ามีปัญหาเรื่องสุขภาพประจำตัวนะฮะคุณจุติไกรฤกษ์อย่างเงี้ย
ครับ มีโรคประจำตัว ครับ
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์คุณหญิงกัลยาโสภณพนิชอ่านี่ก็อายุมากหน่อยนะค
และความมั่นคงของมนุษย์ วันนี้ช่วยศึกษาธิการนะฮะ
ุณอเนกเหล่าธรรมทัศน์
ครับ
รัฐมนตรีอวนะครับ ว่าการกระทรวงอุดมการศึกษานะครับนะและก็วิจัยนะครับคุณประภัสร์โพธสุธนรัฐมนตรีช่วยเกษตร
ช่วยช่วยเกษตรนี่อายุมากเจ็ดสิบกว่า
ครับ และก็ส่วนสองคนที่ยังไม่ตัดสินใจไงก็คือ
ยังไม่ตัดสินใจนะฮะ
ก็คือยังไม่แจ้ง ความจำนงมาว่าตกลง
อาจจะฉีดก็ได้ถ้า
อาจจะฉีดก็ได้พรุ่งนี้
อาจจะตัดสินใจตอนเช้าก็ได้
ก็มีคุณธรรมนัสพรหมเผ่ากับคุณนฤมลภิญโญสินวัฒน์รัฐมนตรีช่วยแรงงาน
อ๋อสองท่าน
เขาไปตรวจราชการไปตรวจงานที่ต่างจังหวัด
เดี๋ยวนี้มันก็ยกหูโทรศัพท์สอบถามได้ว่า
ได้ก็อาจจะทำแบบฟอร์มสิไม่ใช่ง่ายๆนะเขาต้องโอ้มันต้อง
อ๋อ อ๋อครับครับ
มันต้องกรอกแบบฟอร์มด้วย
ครับอืมอืมเอาเป็นว่า
ไม่ใช่โทรไปฝากกันได้คุณสมชายบอกเอ้ยช่วยลงให้ผมหน่อยอย่างนี้ไม่ใช่
อ๋อสอง
มันต้อง
ต้องให้มันเป็นให้เป็นทางการหน่อยใช่ไหมมีหลักฐานชัดเจน
ใช่ ใช่
เอาเป็นว่าสองท่านที่ยังไม่ได้แสดงความจำนงว่าจะฉีดหรือไม่ฉีดอาจจะฉีดหรืออาจจะไม่ฉีดก็ได้
ครับ
นะฮะคุณคุณธรรมนัสแล้วก็รัฐมนตรีอ่าผมรู้จักแต่รัฐมนตรีบิ๊กไออ่ะใช่ไหม
คุณนฤมล
คุณนฤมล
คุณนฤมลภิญโญสินวัฒน์นะครับ
ครับ
อันนี้ก็เป็นมาอ่าเป็นความคืบหน้าที่เขาจะฉีดเพื่อสร้างความมั่นใจให้กับประชาชน
ครับ อ่ะถ้าถามจริงๆเนี่ยผู้นำฉีดเนี่ยประชาชนจะมั่นใจไหม
ฮะ ก็ต้องมั่นใจสิผู้นำฉีดผู้นำยังไม่กลัวเลย
ว่าที่ผ่านมาประชาชนก็ฉีดก่อนผู้นำมันตั้งเยอะแล้วนะ
แต่ว่า คือคือประชาชนเนี่ยคือฉีดไปก่อนแล้วแต่ว่าพอนายกเขากลัวเนี่ย
ครับ
หมายถึงว่าตอนนั้นเนี่ยไม่รู้นายกเขากลัวหรือทีมงานก็สั่งให้อะไรต่างๆเนี่ยนะครับ
ครับ ครับ
ก็แน่นอนแหละ ก็เลยทำให้เกิดคนรู้สึกไม่มั่นใจเกิดขึ้น
อืมชะงักเลยนะ
ชะงักเลยว่าโอ้โหทีนี้ถ้าถ้าไม่มีการฉีดวัคซีนหรือเลื่อนออกไปแน่นอนความเชื่อมั่นในเรื่องของการลงทุนก็ดีการฟื้นฟู
ความมั่นอ่า ต่างชาติที่มองบ้านเรามา
การท่องเที่ยวอะไรต่างๆ
ครับ
ก็ยังวิตกอยู่
อืม
นะครับก็ไม่กล้ามา
ครับ
ฉะนั้นถ้ามันยังไม่กล้ายิ่งเราฟื้นช้าเมื่อไหร่เศรษฐกิจประเทศเราก็จะเป็นปัญหาซึ่งแน่นอนว่าตอนนี้น่าห่วงครับพื้นที่หลายพื้นที่นะครับโดยเฉพาะที่ท่องเที่ยวทั้ง พัทยาภูเก็ตสมุย
ครับอย่างเกาะเกาะที่ภูเก็ตเนี่ยผมไปมาวันเสาร์อาทิตย์เนี่ย
ครับ
เมืองนี่แทบจะเป็นเมืองร้างเลยนะ
อืม
เขาพูดว่า เขาบอกเขาพูดคำหนึ่งผมก็สะอึกเหมือนกันเขาบอกประมาณว่า
ครับ
เขาเป็นจังหวัดที่สร้างรายได้ให้กับประเทศเนี่ยเป็นแสนแสนล้านต่อปีนะครับแต่ว่าความชัดเจนในสิ่งที่เขาขอไปเนี่ยอย่างอย่างเช่นวัคซีนเนี่ยก็ได้น้อยกว่าเขา
ครับอืม อืม
แล้วก็ถ้าวันที่หนึ่งตุลาเนี่ย ไม่ยอมอ่าเหมือนกับเปิดเปิดให้นักท่องเที่ยวเข้ามาแล้วก็ไม่ต้องกักตัวเนี่ยอย่างที่ภาคเอกชนขอเนี่ย
ครับ
เขาบอกว่าภาคการท่องเที่ยวเขาจะจัด จะจะเจ๊งเลยคุณเคยเห็นว่าเซเว่นอีเลฟเว่นหรือว่า ปิดตัวลงไหม
อืม
หลายๆแห่งเนี่ยบนถนนย่านเศรษฐกิจเนี่ยเงียบเหงาไม่แทบจะไม่มีนักท่องเที่ยวมาเซเว่นปิดตัวอะไรอย่างเงี้ย
ก็แน่ ก็แน่นอนอยู่แล้วเพราะว่าประชากรของภูเก็ตก็น้อยอยู่แล้วฉะนั้นถ้าไม่มีนักท่องเที่ยวไปเนี่ยแน่นอนว่า
ครับ
คนก็โอกาสในการไปจับจ่ายใช้สอยก็แทบไม่มี
ภูเก็ตเนี่ยพึ่งท่องเที่ยวเป็นหลักไงใช่ไหมพอไม่มีการท่องเที่ยวมามาหล่อเลี้ยงแล้วเนี่ยก็จะทำให้
ใช่ครับใช่ครับ หลายๆพื้นที่ที่ที่เป็นที่เป็นพื้นที่ท่องเที่ยวนะ
รายได้หลักเสียหาย ครับ
ก็ ประสบปัญหาวิกฤต
ดังนั้นการฉีดวัคซีนเนี่ยจะถือว่าเรียกความเชื่อมั่นได้ระดับหนึ่งเลยนะ
นะค่อนข้างรุนแรง ครับ
ระดับใหญ่ด้วย
ครับ
นะครับถ้าถ้ายอมให้มีการฉีดวัคซีนกันมากๆครับ
อย่างที่บอกของเราช้าไปด้วยซ้ำไปจริงๆประเทศอื่นๆเนี่ยเขาฉีดกันไปนานแล้ว
ครับ
นะแต่ว่าเอาละก็ไม่เป็นไรพอเริ่มฉีดแล้วนะครับก็แน่นอนว่าความเชื่อมั่นส่วนหนึ่งก็ทำให้ผู้คนที่เขาฉีดจากประเทศอื่นๆเนี่ยเขาก็กล้ามาเดินทางมานะครับแล้วก็สำหรับประเทศเรา
อืม ครับ
แม้ในส่วนที่ติดก็ว่ากันไป
ครับ
นะเพราะว่าอัตราการเสียชีวิตก็ไม่ได้ว่ามากมาย
ครับ
มหาศาลนะครับแต่ว่าก็ยังเป็นสิ่งสำคัญอยู่เหมือนกันว่า
อืม
การติดเชื้อโควิดนี้ก็ยังต้องป้องกันกันอยู่
ครับ
ส่วนการฉีด วัคซีนเนี่ยก็ต้องดำเนินการต่อไป
ครับเห็น
นะครับก็พรุ่งวันพรุ่งนี้ก็ติดตามดูนะครับว่า นายกรัฐมนตรีฉีดไปแล้วจะพูดว่าอะไรยังไง
แต่ผมขอดูก่อนว่าจะมีผลข้างเคียงไหม อ่าก่อนที่จะพูดเนี่ยต้อง
เอาก็ต้องมาก็ต้องดูว่า
มันก็ต้องรอมันก็ต้องพักตัวหน่อยใช่ไหม
ไอ้ไอ้ผมนี่ก็มองเลยว่าไม่น่าจะ
มีผลข้างเคียงเรานะ
มีผลข้างเคียงชายชาติทหารแข็งแรงบิ๊กตู่นะ
ครับครับ
เดินปึ้ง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 อยู่นะ วันก่อนฉีด
<laughs> ก็ดีฮะดีฮะดี
วันก่อนฉีดวัคซีนใส่หน้าข่าวแล้วนี่ไอ้ฉีด
<laughs> ฉีดแอลกอฮอล์
แอลกอฮอล์อ่าพรุ่งนี้ก็อาจจะโดนฉีดเรื่องวัคซีนบ้าง
ครับ โอ้ความจริงผมน่าจะให้ไปถ่ายสีหน้านะตอนฉีดเข้าไปในร่างกายเนี่ย มันก็จะได้สร้างยิ่งสร้างความมั่นใจนะถ้าสื่อไปสื่อเข้าไปสังเกตการด้วยเนี่ย
มันไม่ได้ เขาไม่ให้
ห้องมันแคบ
คือคือมันแหมการฉีดนี่มันต้อง เอานะเขาไม่ให้แล้วแหละกัน
อ่าไม่ให้ก็ไม่ให้ไม่เป็นไรเราติดตามผ่านเพจของตึกไทยคู่ฟ้าได้นะครับ
เดี๋ยวผู้วิจารณ์ เดี๋ยวผมว่าหลายช่องนะอาจจะ ดึงมาแล้วก็ถ่ายทอดสดผ่านเพจไทยคู่ฟ้าของ
ครับ
ทำเนียบรัฐบาล
ครับ
นะครับเพื่อก็จะได้เห็นกันว่าการฉีดของนายกรัฐมนตรีอาจจะให้เห็นไกลๆก็ได้นะแต่อาจจะไม่ซูมหน้า
ครับ
คือฉีดได้เห็นเลยแต่ไม่มีการซูมหน้า
เพราะเกิดหน้าตาเหยเกขึ้นมาเนี่ยโอ้โห
มันมันออกไป
มันไม่ได้นะใช่ไหมผู้นำเรา
ไม่ได้เป็นคนไปเห็นทั้งประเทศนะ
ครับ
ไม่ใช่ผู้นำละคือคนก็กลัวเหมือนกันถ้านายก
ครับ
ทำท่าอาการเจ็บปวดขึ้นมาหรืออะไรขึ้นมามันไม่ได้
ผมผมได้ยินข่าวมาว่าหลายท่านที่เคยจองว่าจะคืออยากเสนอตัวไปฉีดวัคซีนขึ้นมาแล้วเนี่ยพอรู้ว่านายกไม่ฉีดตอนนั้นหรือว่าลุงป้อมบอกว่าถ้าเกิดผมช็อกขึ้นมาหลายคนถอนตัวมีก็มีนะ
มีครับมีครับมีครับมีเยอะอยู่
ฮะ ใช่ไหม
อันนี้ก็
ดังนั้นเนี่ยพรุ่งนี้จะเป็นอีกวันหนึ่งที่จะเรียกความมั่นใจเรียกความเชื่อมั่นให้คนเชื่อมั่นในการฉีดวัคซีนได้มากขึ้น
อ่ะจะจะเรียกได้ขนาดไหนจะยังไงก็
นะครับ
เดี๋ยวพรุ่งนี้ต้องติดตาม
ครับ
นะครับจากการมีการถ่ายทอดสดนะครับ
ครับติดตาม
ผ่านไลฟ์สด
หรือว่าติดตามข่าวสารต่างๆได้ตลอดทั้งวันทางเว็บไซต์ของ
ของเพจ
PostToday
ครับ
ได้นะครับเราก็จะมารายงานความคืบหน้ารายงานความเคลื่อนไหวในการ ฉีดวัคซีนแล้วก็ข่าวสารต่างๆนะครับ
ครับ
วันนี้เวลาหมดแล้วนะ
ครับผม
นะครับเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะครับหรือว่าอีกต่อต่อไปหลายๆวันจันทร์ถึงศุกร์นะครับกับรายการ Big Talk Big Story กับพวกเราทีมข่าว PostToday นะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามเรานะครับวันนี้เวลาหมดแล้วผมกับคุณวิษณุลาแฟนเพจไปก่อนนะครับเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้สวัสดีนะครับ
ครับ สวัสดีครับ
เล่าเรื่องเด่น คุยเรื่องดัง ฟังกันได้ทุกวัน Big Talk Big Story